วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด <coughs> ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระธาตุที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ พระธาตุจินตะ หรือพระธาตุเจดีย์ทอง <coughs> ของเมือง ลา <coughs> ของเมืองลา ประเทศพม่า วันนี้ ในยามเช้าเราก็ <coughs> ได้มาที่ เมืองลาและก็ได้มา สักการะนมัสการพระธาตุ <coughs> เจดีย์ทองหรือพระธาตุจินตะ เมืองลาประเทศพม่าหรือว่า เป็นเขตปกครองตัวเอง <coughs> ของประเทศพม่าซึ่ง <coughs> เชื่อกันว่า <coughs> เมืองลาแห่งนี้ <coughs> เป็น เขตปกครองพิเศษ ที่สี่ <coughs> เป็นกองพิเศษที่สี่ เป็นเขต ที่พิเศษกว่าเขตอื่นๆเพราะไม่มีทหาร ตำรวจหรือคนเชื้อสายพม่า <coughs> แล้วก็ไม่ใช้ กฎหมายของพม่าแต่ใช้กฎ ระเบียบ ข้อบังคับของเมืองลาโดยตรง พูดภาษาจีน <coughs> ไม่พูดพม่า ใช้เงินหยวนไม่ใช้เงิน จาด เมืองลามีประวัติศาสตร์ <coughs> การต่อสู้ กับทหารพม่า โดยมี จีนอยู่เบื้องหลัง ส่งอาวุธ ยุทโธปกรณ์ <coughs> ให้ต้องยอมรับว่า ประเทศพม่านะมี ชนกลุ่มน้อยเป็นจำนวนมาก อย่าง ที่ลุกขึ้นสู้ ต่อสู้ กับพม่า เช่นกะเหรี่ยง <coughs> ไทยใหญ่ ว้าเป็นต้น <coughs> แต่กองกำลังติดอาวุธ เมืองลา ถือว่าได้บรรลุสำเร็จ ที่สามารถเจรจาวางอาวุธและแบ่ง เป็นเขต <coughs> ปกครองพิเศษได้ เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ <coughs> ที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นเมืองลา ที่เป็นเขตปกครองตนเองพิเศษ <coughs> ที่สี่ ที่ ได้ทางรัฐบาลได้จัดขึ้นโดยมีจางชีโฟหัวหน้ากองกำลังติดอาวุธเมืองลา ร่วมเจรจาและได้เป็น เจ้าเมือง เป็นคนแรกของเขตปกครองพิเศษเมืองลาดังนั้นเมืองลาจึงเป็นดินแดนของพม่า แต่ปกครองโดยจีนตั้งแต่ <coughs> บัดนั้นเป็นต้นมา อันนี้ <coughs> ที่ท่านได้เห็นนี้ก็คือ เมืองลาเราจะเห็นได้ว่าเมืองลาแห่งนี้นี่อยู่ใน <coughs> หุบเขา อยู่ในหุบเขาแล้วก็มี ภูเขาล้อมรอบทั่วบริเวณ ในเมืองลาแห่งนี้ เมืองลาแห่งนี้นั้นเป็น เรียกว่าเป็นปกครองพิเศษ เมื่อคืนก็ได้มาพักณสถานที่เมืองลาแห่งนี้ <coughs> ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็เป็น <coughs> เจดีย์ <coughs> เป็นเจดีย์ทอง หรือเป็น เจดีย์จินตะ พระพุทธรูปที่ท่านเห็นก็เป็นพุทธรูปปางยืน ปางยืนแล้วก็ชี้นิ้วไปทาง เมืองลาชี้นิ้วไปทางเมืองลา ที่ เป็นเขตปกครองตนเองเป็นเขตปกครองพิเศษของ ประเทศพม่าซึ่งมีความเชื่อถืออย่างนั้น นะครับในการใช้เงินก็คือใช้เงินหยวน ภาษาที่พูดก็คือภาษาจีนภาษาที่จีน คน ทั้งหลายที่ไปที่มาเมือง <coughs> เมืองลาแห่งนี้ก็เป็น เมืองแห่งคาสิโน <laughs> เป็นเมืองแห่งคาสิโนซึ่งก็ได้ กระทำหรือว่าได้ ถือกันมาเป็นเวลาช้านานที่ เมืองลาแห่งนี้